นี่แหละครับสังคมเกม freefire
โอ้โห
First blood.
ทะลุไอวอลชัดเจน โอ้โห
First blood.
ชัดเจนปะ ชัดปะครับ โอ้โหติดหัว โอ้โห
First blood.
เฮ้ยมันเชิญมาว่ะ เชิญมาว่ะ
ไอ้ไก่โง่ไอ้ควายโง่ไอ้ไก่กระจอกไอ้ควาย ไอ้ไก่โง่ไอ้ควาย
เอาด่ามาอีกครับด่ามาอีกสิครับมีคำด่าแค่นี้เหรอครับ
โอ้กระจอกเลยครับโคตรกระจอกเลยครับโอ้ไก่มากเลยครับโคตรไก่เลยครับ
เอา มีคำด่าแค่นี้เหรอครับ
โอ้เล่นไก่ยังครับโอ้กระจอกยังครับ
ก็ผมกระจอกอ่ะทำไมอ่ะก็ผมกระจอกอ่ะ
ไม่ได้ อ่อนให้ครับนี่อันนี้ไม่ได้เอาจริงนะครับเนี่ยอ่อนให้ครับ
อ๋ออ่อนให้
มีปัญญาเล่นโต
ก็ผมมีปัญญาเล่นด้วยตัวเองอ่ะครับทำไมอ่ะผมไม่พึ่งอะไรอ่ะ
โอ้ไม่ได้เอาจริงก็ชนะเลยกระจอกว่ะ ไก่ชิบหายเลยครับ
ใช้ไฟหรือเปล่า
ไก่อะ
เออไก่แล้วทำไมอ่ะมีคำด่าแค่นี้แหละครับด่าอีกได้ป่ะผมอยากโดนด่า
แล้วทำไมครับทำไมครับเสือกเลยครับ
เอาคิดคำด่าไม่ออกเลยครับเนี่ย
แล้วเสือกเลยครับเสือกเลยครับ
อ๋อได้ครับอ๋อได้ครับอ๋อมีคำด่าแค่นี้แหละครับเด็กปากดีมีคำด่าแบบปากดีแค่นี้เหรอครับ
ทำไมเหรอครับเสือกเลยครับ
โอ้ยที่บ้านพายุเข้าปะเนี่ยไหวปะเนี่ยผมต้องให้ลุงตู่เข้าพื้นที่ปะเนี่ยพายุเข้าปะเนี่ย ผมอยากเจอด่าอะด่าอีกได้ปะด่าอีกได้ปะ ด่าอีกได้ปะครับ อยากโดนแบบ อยากโดนด่าอะไรอย่างเงี้ย ด่าอีกได้หรือเปล่า
อีซี่จอกว่ะ
กระจอกเออกระจอกแล้วไงอ่ะครับก็กระจอกแล้วไงอ่ะ กระจอกแล้วไงอ่ะ เอาด่าได้แค่นี้เหรอครับด่าได้แค่นี้เหรอครับ
แล้วมึงเป็นควายอะไรไอ้สัตว์
เอาก็ด่าได้แค่นี้เหรอครับด่าผมอีกที่อยากโดนด่า ด่าได้แค่คำเดิมๆแค่นี้เหรอครับ เอาเงียบอ่ะเงียบทำไมอ่ะน้องเงียบทำไมอ่ะ น้องเงียบทำไม
แล้ว
เงียบทำไมครับเนี่ย
ไอ้สัตว์
น้องเงียบทำไมหรือเปล่าเนี่ย เอาด่าอีกครับด่าอีกเดี๋ยว มีปัญญาด่าได้แค่นี้เหรอครับ <coughs> ฮัลโหลครับ ด่าได้แค่นี้เหรอครับ
แล้วมึงเป็นควายอะไรไอ้สัตว์พ่อไอ้ควายโง่ไอ้จอยไอ้สัตว์
เอาอย่างเงียบดี อะไรอ่ะไม่เอาไม่เลียวมาตีหรอพูดคำไม่สุภาพ ฮัลโหลครับปิดไมค์หนีเลยอ่ะ
อะไรครับเป็นไรครับ
ฮัลโหลครับ เอาพูดดีแล้วเหรอครับพูดดีแล้วเหรอครับอุ้ยอุ้ย
อะไรครับเป็นไรครับไอ้สัตว์มึงเป็นไรครับ
โอ้พูดดีแล้วเหรอครับเมื่อกี้ พูดดีแล้วเหรอครับเอาเมื่อกี้ยังมึงกูอยู่เลยนะ เมื่อกี้ยังมึงกูอยู่เลยนะทำไมพี่พูดดีเลยจังอ่ะฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ งั้นผมไปแล้วนะถ้าพี่จะด่าแค่นี้อ่ะ พี่สงสัยพี่มีปัญญาด่าแค่นี้
กูไม่รู้เลยคุยไปกูเสียเวลาเปล่าไอ้สัส
อ่ะ เออ เสียเวลาจริงแหละ